สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนในช่องอ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง มาเลาะตลาดสระทอง อ่าจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องตลาดขายส่งผักเนาะพี่น้องหลังจาก อ่าฝนฟ้าหยุดไปโดนเติบแล้วแล้วก็ บ่รู้ว่า ช่วงนี้ราคาผักอยู่ตลาดสระทองสิเป็นจังได จังว่าสิพาพี่พาน้องเลาะแล้วก็สอบถามมึงแล้วก็หาซื้อไปขายเนาะพี่น้องเนาะ ว่าพวกผักต่างๆอยู่ในตลาดสระทอง สิราคาขึ้นหรือราคาลงเนาะหลังจากฝนตกเศร้าแล้ว ช่วงพายุเข้าว่าหั่น เอาค่อยติดตามเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วพี่น้อง ตลาดสระทอง ครับแม่
แปดสิบบาทครับ
ตอนไหนนี่
นี่หลังงามๆนี่ละ
ผักบุ้ง
เอาเลยผักบุ้งบอกเพิ่นมาเบิ่งเอา
แปดสิบบาทครับพี่น้อง นี่บ่ แปดสิบบาทเนาะ
เอาเลยเดี๋ยวแมวไปแท่นไปถาเพิ่น
นี่แม่ว่าแปดสิบบาท ผักบุ้งถุงนี่ หนักแปดสิบบาทได้พี่น้องนี่ เนี่ยแปดสิบบาทโอ้มัน เนี่ยเพิ่นมาขาย พริกตุ่มก็
พริกแดงกับงาม
สิบโล พริกแดงจักบาทครับเฮียน
สามร้อยห้าสิบครับเบอร์สวย
เบอร์สวย
เบอร์นี้สามร้อย
สามร้อย
เห็นอยู่แต่ว่า
สิบโลบักพริกก็เริ่มลงแล้วพี่น้อง
เราอยู่ใส
มีเบอร์สวยก็สามร้อยห้าสิบเบอร์บ่งามก็
แต่ว่าเราตั้งของไว้แล้วล่ะ
สามร้อย พริก พริกเขียวจักบาทเฮีย
พริกเขียวสามร้อยครับ
พริกเขียวสามร้อย
ตัวนี้ได้สองร้อยแปดสิบครับ
เขียวสองร้อยแปดสิบเนาะมะเขือช่วงนี้ยังแพงอยู่เลยพี่น้องอืมช่วงนี้มันยัง
ขายสามร้อย
ราคาแพงๆจักหน่อยอยู่ยังตึงมืออยู่ดอกผมว่า แต่พวกพริกพวกยังก็เริ่มสิลงจักหน่อยนะ แม่บ้านก็สิฮะ แล้วแต่เอาถุงหนึ่งก็แล้ว พริกเขียวกับถุงหนึ่งเอาโลด พริกแดงเอาเอาถุงหนึ่งบ่
ตัวนี้สวย
เอาเบอร์สวยก็ได้เออ เอาไปไว้ฟังก็ได้ จัดการกับพริกตุ่มพริกแดงนี่ครับ
เด็กหน่อยเช้าเดียวมันเล่า
เอาพริกเขียวเลือกเอาครับ ถุงละสิบโลเลยพี่น้อง ของบางอย่างก็แพงนะพี่น้องของบางอย่างก็ถูก อืมกระเจี๊ยบ งามนะ กระเจี๊ยบก็งามครับพี่น้อง ดอกกวางตุ้งก็เริ่มบอกเลยเด้พี่น้องนี่ บักอื้อก็ โลละสิบแปดบาทครับนี่กองเนี่ย ปาดบักอื้อยักษ์บักอื้อใหญ่ครับพี่น้องโคตรแล้ว กะหล่ำปีก็เริ่มสิขยับตัวลงแล้วพี่น้อง นี่ถุงนี่ประมาณสิบโลก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้พี่น้อง ผักต่างๆก็ขยับลงแล้วเพราะว่าบ้านเฮาก็สิปลูกได้แล้วเนาะพี่น้อง บ้าน บ้านเฮาก็สิเริ่มปลูกได้แล้ว ปลูกได้แน่ราคากับบ้านเฮาก็สิขยับตัวลง จังซี่เนาะวิถีเกษตรกร วิถีเกษตรเฮา พอทั้งบ้านเฮาปลูกได้แน่แทนที่สิราคาดีก็ขยับตัวลงครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นปลูกได้ยามหน้าฝนนะโอ้ยแต่สะออนราคาเพิ่นครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่ง สี่สิบครับผม โลละสี่สิบบาทครับต้นหอมก็ขยับตัวลงแล้วเด้อพี่น้อง สามมัดเนาะครับเนาะสามมัดครับผม สามมัดครับเจ๊
เอาหามา
สามารถ
หามาได้ร้อยเจ็ดห้า
อันมันนึง
ต้นหอมก็ขยับตัวลงแล้วเด้อพี่น้อง
ไอ้ซื้อนะมือละ
ก็ค่อยเห็นหน้าพ่อ
บ่ได้มาหลายมือ
ขึ้นชัย กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้อง หอม ราคาลงเลยเด้อพี่น้องหอมก็ได้ เป็นไงเป็น สี่สิบบาทกิโลหนึ่งครับ ส่วนแม่บ้านมื้อนี้ เพิ่นว่าจัดหนักไปเลยสำหรับตลาดบัวขาวเฮาครับ หอมเฮิมก็กำลังแต่งขึ้นให้ครับ นี่ครับราคาผักเข้าก็ขยับโตขึ้นแต่ขยับโตลงแต่ละอย่าง บ้านเฮาปลูกได้หลายแน่ก็ขยับโตลงครับอยู่ตลาด เดี๋ยวมาสอบถามมึงมะเขือเทศครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งราคามะเขือเทศกันครับพี่น้องว่า ตะกร้าหนึ่งมันสิจักบาทครับพี่น้องตะกร้าหนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบห้ากิโล ยี่สิบห้ากิโลนี่ก็ รวมตะกร้าแล้วก็สิเป็นยี่สิบแปดครับผม เดี๋ยวมาถามมึงว่าสิราคาจักบาทเนาะ สำหรับร้านส่งมะเขือเทศมาจากองค์กอยทั้งเชียงใหม่พุ่นนะพี่น้อง วันนี้เท่าไหร่วันนี้
สี่ร้อย
สี่ร้อย เบอร์รองสองร้อยครับพี่น้อง
เอาบุญดีกว่าสวยกว่า
เบอร์รองเอาไปเลยสองลัง เบอร์รองนี่สองร้อยได้พี่น้อง ไม่งาม
สองเราไม่พอ
น่าจะไม่พอว่างั้นแหละ <laughs> สำหรับสอใหญ่เพิ่นว่าบ่พอหรอกสองลังนะพี่น้องสำหรับร้านไหนว่าขายดีเพิ่นนี่ พี่น้องมาตัดสินใจแทนนะครับนี่สองร้อยนี่ก็ถือว่า งามเนี่ยแต่ว่ามันก็สิลูกน้อยเนี่ยก็กันแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็ งาม อันใหญ่นั่นสี่ร้อยครับพี่น้อง เป็นคัดเกรดแล้ว สีลังละสี่ร้อย เบิ่งของที่ละพี่น้อง เต็มรถ <laughs> จนมันมีหม่องไว้ครับ เต็มคักเต็มเนี่ย รอบนี้เอาของไปหลายครับ เต็มรถอายะเลย เต็มรถอายะครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยครับ หัวแรงพอกันแน่นอนตลาดบัวขาวครับ อ่าร้านไอ้บ่าวเองก็ขนของไปให้พี่ให้น้องทั้งบัวขาวหลายครับอย่าลืมแวะอุดหนุนกันได้ครับผม สุดท้ายนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆอย่าลืมอ่ากดติดตามให้บ่าวหลักสี่ พาเลาะแน่เด้อครับขอบคุณหลายๆครับ